ครับ สวัสดีครับ S Army Tutor โดยจารย์อ้วนนะครับ เรามาทำแบบฝึกหัดความสัมพันธ์และฟังก์ชันกันต่อนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ 3 นะครับ อาจจะต้องแบ่งเป็น 2-3 คลิปนะครับ เพราะว่ามันมีความยากง่ายแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ค่อนข้างยาวด้วยโจทย์แต่ละข้อเนาะ เรามาเริ่มกันในข้อที่ 1 เลยนะครับ ข้อที่ 1 เขาจะกำหนด A B C มาให้ แล้วก็มีความสัมพันธ์ P1 P2 P3 P4 มาให้นะครับ เขาถามว่าความสัมพันธ์ใดเป็นฟังก์ชันนะ ความสัมพันธ์ที่เป็นฟังก์ชันเนี่ยจะต้องมี x 1 ตัวมี y 1 ตัวนะครับ หรือ x 1 ค่าจะต้องมี y เพียงค่าเดียวนะ โอเค เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ เริ่มจากดูที่ x ก่อน 1 2 3 3 ตอนนี้มี x 2 ค่านะครับ p1 มี x 2 ค่า มี y หน้า 3 หลังเป็น 2 หน้า 3 หลังเป็น 5 ดังนั้น p1 จึงไม่เป็นฟังก์ชันครับ ต่อมาดู p2 นะครับ p2 มี 2 1 แล้วก็ 3 นะครับ 2 1 แล้วก็ 3 p2 มี 2 1 แล้วก็ 3 นะครับ แต่ x ไม่ซ้ำกันเลย แต่มีค่า y ซ้ำกันนะ ถามว่าเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นนะครับ เพราะเราดูที่ x อย่างเดียวนะครับ ว่าถ้า x มี x ซ้ำกันแล้ว y จะต้องซ้ำกันด้วยหรือมี x ค่าเดียวนะครับ โอเค เป็นฟังก์ชัน อันที่ 3 นะครับ 0 2 5 x ไม่ซ้ำกันเลยก็เป็นฟังก์ชันนะครับ อันที่ 4 นะครับ -3 กับ 9เป็นฟังก์ชันเช่นเดียวกัน ถัดมาความสัมพันธ์ใดเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1 ฟังก์ชัน1ต่อ1หมายถึง x 1 ตัวมี y 1 ค่านะครับ อย่างตัวอย่าง p2 อย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่1ต่อ1นะครับ เพราะว่ามี y 2 ค่านะมี y ซ้ำกันนะครับ ก็แสดงว่าไม่เป็น1ต่อ1ดังนั้น1ต่อ1ก็จะมีแค่ p3 และก็ p4 นะครับ ถัดไปข้อ 3 นะครับ ความสัมพันธ์ใดเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ดู A ก่อนครับ เงื่อนไข A ตัวหน้าคือ 1 2 3 นะ เป็นเขาบอกว่าเป็นฟังก์ชันด้วย แสดงว่า P1 ไม่ดูแน่นอนนะครับ 1 2 3 ก็มี P2 นะครับ มี P2 คือ 1 2 3 จาก A ไป B แล้วตัวหลังคืออะไรครับ 3 กับ 9 -3 กับ 9 นะ แสดงว่าจาก A ไป B ก็คือ P2 นั่นเองครับ ถัดไปจาก A ไป C ครับ ตรงนี้น่าจะผิดนะ น่าจะผิดจาก A ไป C นะครับ น่าจะเป็นจาก C ไป A มากกว่า นะครับจาก C ไป A C มี0 2 5นะครับไป A ก็คือ1 2 3เนาะจาก C ไป A ก็เป็น P3 นะครับ ส่วนถัดไปจาก B ไป A B ก็เป็น39นะครับ39อยู่ P4 นั่นเอง P4 นะครับ ความสัมพันธ์ใดเป็นฟังก์ชันจาก A ไปบน B นะ จาก A ไปบน B คืออะไรครับไปทั่วถึงนั่นแหละไปทุกตัวบน B นะ จาก A ไปบน B ก็เป็น P2 ถูกไหม A ไป B แต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะซ้ำกันก็จริงแต่มันไปทั้งหมดของ B เลยนะครับเป็น P2 นะ ถัดไปนะครับจาก A ไปบน C น่าจะเป็นจาก C ไปบน A มากกว่านะครับจาก C ไปบน A เนาะ ครับ ในข้อ1ก็จบไป ถัดไปนะครับข้อ2ความสัมพันธ์ใดต่อไปนี้เป็นฟังก์ชัน สังเกตง่ายๆนะครับอันไหนที่มันเป็นฟังก์ชันเนี่ย จะ ถ้าไม่เป็นฟังก์ชันจะมี y กำลังสองซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับเพราะว่า y กำลังสองเนี่ยมันมี y ได้2ค่า นะครับต่อ x ค่าเดียว นะครับส่วนไอ้นี้ ข้อแรกเลย q1 นะครับ q1 ก็เป็นฟังก์ชันแน่นอนเพราะว่า แทน x 1 ค่าได้ y 1 ค่านะครับและเป็น1ต่อ1ด้วยนะแสดงว่า q1 เป็นฟังก์ชัน q2 ไม่เป็นฟังก์ชันแน่นอนเพราะมันเป็นสมการวงกลมนะครับ สังเกตนะนี่คือสมการวงกลมนะครับ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง r กำลังสองคือ3กำลังสองหรือรูท3นั่นเองนะครับเป็นสมการวงกลมสมการวงกลมเนี่ยลากตัดกันมีกี่จุดครับลากขนานแกน y มาตัดกัน2จุดนะแสดงว่าไม่เป็นฟังก์ชันแต่มันเป็นสมการเพราะมีเครื่องหมายเท่ากับนะครับ สมการกับฟังก์ชันแยกกันนะอย่าสับสนนะครับ ถัดไปข้อที่3นะครับ ข้อที่2ไม่เป็นนะ ข้อที่3นะครับข้อที่3เป็น แน่นอนนะครับเป็นฟังก์ชันแน่นอนเพราะว่า แทนค่าได้นะครับ แล้วก็เป็น1ต่อ1ด้วยนะ แล้วไม่มี y กำลังสองด้วยนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันแน่นอน ลองพอดกราฟดูก็ได้นะครับ ลองพอดกราฟดูก็ได้ ต่อไป Q4 นะครับ นี่ก็เป็นสมการวงกลมเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นสมการวงกลมนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกันว่าสมการมันเป็นสมการวงกลมได้ยังไงนะครับ x กำลังสองลบ2นะ 2x นะครับ เราจะแยกออกมาระหว่าง x กับ y ก่อนนะครับ บวก y กำลังสองลบ 4y นะครับเท่ากับ0โดยปกติแล้วสมการวงกลมก็จะเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองใช่ไหม แต่ตัวนี้เราจะทำยุบรวมให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ โดยการบวกอะไรครับ บวกหลังกำลังสองหน้ากำลังสองคือ x กำลังสองลบ2หน้าหลังนะครับ ตัวนี้2หน้าหลังก็จะเป็น1บวกหลังกำลังสองก็คือ1กำลังสองทั้งสองข้างของสมการนะครับ ส่วนนี้ y กำลังสองตัวหลังนะครับ y กำลังสองลบ2หน้าหลังก็คือ2 2y แล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองก็คือ2ยกกำลังสองเราก็บวกทั้งสองข้างของสมการนะครับ พอเราบวกทั้งสองข้างของสมการเสร็จเนี่ย ชุดของ x จะยุบรวมกลายเป็น x ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเอง ส่วนชุดของ y นะครับ ชุดของ y นะครับ จะยุบรวมเป็น y ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ 5นี่เป็นสมการวงกลมแล้วนะครับ โอเคไหมนะสำหรับคลิปนี้ขอสั้นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันคลิปถัดไปในแบบฝึกหัดที่3นะครับ สวัสดีครับ